ผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะมาหาเกมเล่นกันดีกว่านะคะ แล้วก็แคสไปด้วยตามๆกันนะคะ นี่เราจะเล่นเกมแนว RPG หรือ Action นั่นเอง เอ้ยอะไรอะ Point Punch เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ยนะจริงดิ จะได้แคสอย่างที่อื่นได้ แรม เออ เดี๋ยวโหลด เดี๋ยวค่อยแคสละกัน พอดีพื้นที่มันเยอะ เฮ้ย อันนี้สิ่งที่ตามหามานาน โอ้ อ้าว โอ้ยโหลดเลย คนพื้นที่เยอะเว้ย พื้นที่หมดไม่เป็นไร ลบเกมได้ ไม่ได้สำคัญอะไรนักหนา โหลดมั่วๆ แคสเสร็จแล้วก็ลบเลย เพราะมันไม่สนุกเท่าไหร่ คืออะไรวะ อ๋อ ไม่เล่นอะ ดูท่าทางจะไม่สนุก ไม่ค่อยมีอะไรเลย เกมก็น่ารัก ดี น่าจ้าเสร็จแล้ว เข้าหมวดหมู่ นี่ แอคชั่นก่อน ฟรีจะยอด เฮ้ย เพียบเลย นี่แอคชั่นเหรอเนี่ย ไอทอม ทอกกี้ทอมเนี่ย อุ้ยมีแกสตาร์ด้วย มารุโตะเว้ย เกมนี้ใหม่นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ โอ้ เกมเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวที่จริงจะเข้าโหมด RPG ก่อน RPG เกมสนุกเยอะ นี่เกมพวกแนวนี้เปิดชอบ เฟิร์นชอบเฟิร์นชอบ โดเรมอนเป็นเกม RPG เว้ย เออไหนไหนไหน แต่เกมพวกนี้ใช้เวลาโหลดโคตรเยอะ โคตรโคตร ประมาณชั่วโมงนะคะ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรของไม่ได้ ชีวิตของแมงป่อง อันนี้นะฮะ เอ้ยนั่นเลยเนี่ย ความมันทะลุจอเพิ่มเติมความสนุกโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ไอ้หนูน้อยหมวกแดงเว้ย แต่น่ารักอยู่นะ แต่ไอ้ขวานเลือดนี่คืออะไรอะ อยู่สองแบบนี้แกร่งคู่ควรกับผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น เฮ้ย อันนี้มันที่อยู่ใน IS ดีกว่า ตัวละครใหม่สุดไฮ ชัยไล่แก่งกว่าเทพกว่าสุดยอด เฮ้ยน่าเล่นว่ะ PVP ข้ามเซิร์ฟเวอร์เพื่อผู้แข็งแกร่งให้เพียงหนึ่งเดียวโอ้ยจริงดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อยู่ในอลิสป่าวะนี่ก็จ่ายศูนย์เออว่ะ รีวิว เออโกรธเลยตึง เกมนี้เป็นเกมแนวเทพนิยายนะคะ เคยเล่นนะคะ ตอนมีโทรศัพท์นะ ตอนมีโทรศัพท์เล่นโคตรมันเลย เรามาดูวิดีโอเขาดีกว่านะคะ จริงนะคะก็สามารถไปดูได้กันนะคะ ไปสัมผัสความมัน ให้ระเบิดเลยนะ
ทุกตำนานล้วนมีจุดเริ่มต้น สุดยอดเกมมือถือฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอยพลิกตำนานนิทานที่ทุกคนเคยรู้จัก ความมันทั่วเอเชีย Hero Wonderland โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ใน Play Store และ App Store
มันเป็นเกมที่เล่นได้ทางโทรศัพท์ก็ คอม แต่มันต้องใช้เวลา แต่ขอโอกาสหน้าละกัน ก็ รอโหลดเสร็จก่อนละกัน อ้าว เฮีย เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้ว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 ไอ้ เอ้ย โอ้ย เอ้ยโหลดแล้วนี่หว่า แรม ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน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  อยู่ไหนวะ บอกไม่ได้รับการป้องกัน อะไรของเนี่ย อ่ะ โหลดแล้วอ่ะ ไหนวะ อ่ะ อันนี้ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ ก็อยากถามกันว่าอยากให้เล่นเกมอะไรระหว่าง Potion Punch Penguin Dinner 3D Hero of Wonderland ก็ คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะเอออาจจะมีเกมอื่นด้วยก็ได้นะ ฟ้าใสก็ได้นะ Minecraft Avatar Factory Webtoon Toka Kitchen Hero Tilis 2 Behind You Fit Crush แล้วก็3เกมที่เพิ่งโหลดมานะคะ คอมเมนต์มาเลยอยากให้เล่นอะไร เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคอมเมนต์เลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปลองเล่นเกมใหม่แป๊บนึง